สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับมื้อนี้ กับการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมเช่นเก่าเช่นเดิมครับ มื้อนี้บ่าวอีสานก็เอาแต่ นกต่อลำโพงมาครับผม มื้อนี้ ฉันเอาเจ้ารวยมามันก็โอ้มันขันไว้ครับนกป่าบ่กล้าครับ นกป่าแทบสิบ่สู้เลยล่ะพี่น้อง เล่นบ่ได้แล้วครับ คันว่านกไม้ตัวนั้นของบ่าวอีสานก็ กลับมาจากไปต่อกับทีมงานอาจารย์เพิ่นก็มันหัวมันเหลือนครับ อยากบาดเจ็บแน่ครับมื้อนั้นสงสัยตื่นฝนตื่นหยังบุครับบ่าวอีสานใส่ถิ่มไว้ ก็เลยแต่ว่ามันก็คันอยู่ดอกพี่น้องมันก็บ่หลบดอกครับ จดมันคู่อยู่นะครับผม บ่าวอีสานก็เลยพักไว้ก่อน ช่วงนี้ก็สิเป็นการต่อลำโพงนะครับช่วงนี้นกมันบ่ค่อยคึก หานกสิขันแม้แต่ตัวหนึ่งก็บ่ได้ยินเด้พี่น้อง นกก็เห็นบินอยู่เด้ครับแต่ว่า มันบ่หาวบ่หยังนะครับบ่ขันนะครับ บ่าวอีสานก็งงอยู่คือกันครับผม ถ้าเบิ่งเนาะครับผมพี่น้องมื้อนี้ สิเป็นจั่งใดครับ เพราะว่าบ่าวอีสานก็ จักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับผมก็ต้องเล่นลำโพงคือเก่าล่ะพี่น้องสูตรของบ่าวอีสานครับดั้งเดิม อีกอย่างฝนก็จักสิตกยามใดครับคันเอามาหลายต่อหลายหยังก็สิโอ้เป็นพะวงเป็นหยังครับเป็นโอ้ ส่วนสิหาหม่องใส่ได้อีกครับ เป็นพะวงแล้วบัดนี้มันก็ ต่อยากครับ ใส่ส่วนเราสิไปหาหม่องอีกตัวหนึ่งส่วนสิมาใส่อีกตัวหนึ่งก็เป็นห่วงเป็นหยังนะครับผม ก็เลยเอามาแค่ตัวเดียวนี่ล่ะพี่น้องได้ก็ได้ครับบ่ได้ก็แล้วไปเนาะพี่น้องเนาะจักสิเว้าจั่งใดนะครับ <laughs> เอ้าถ้าลุ้นเบิ่งพี่น้องมื้อนี้สิเป็นจั่งใดครับผมรอติดตามเบิ่งนะครับ สิมีนกมาบ่เดี๋ยวบ่าวอีสานสิตั้งกล้องไว้นะครับ เอ้าบ่เว้าหลายดอกพี่น้องครับผมเดี๋ยวบ่าวอีสานขอใส่ก่อนนะครับ ติดตามเบิ่งครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ยอมย่างเขาเลยครับ นกป่า นี่ครับเสียงนกป่า เถียงกันโดนครับบ่รู้ว่ากล้องตัวนั้นสิตัดไปนะครับผม บ่าวอีสานเลยถ่ายเผื่อไว้ครับ หาเทียมันบ่มีช็อตให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ได้ยินแต่เสียงนกป่าครับ กับลำโพงครับเถียงกันเนาะ นกป่าเสียงกลางครับ ลุ้นเบิ่งพี่น้องหามันย่างเขาครับ เดี๋ยวนี้มันยืนอยู่หน้าบ่วงแล้วเดี๋ยวนี้ เหลืออีกนิดนึงสิฮอดแล้วครับ โอ้พี่น้องครับหนีซะผมว่า นกแบบนี้บ่เป็นตา บ่มีคุณสมบัติที่สิเป็นตาถาเอาดอกครับ มันถาก็บ่ได้มันดอก มันนอนเล่นเสืออยู่ โอ้ แย่แย่ครับแต่ละมื้อ แล้วบ่าวอีสานสิย่างอ้อมมันสิลุกไปย่างไปเข้าบ่วงวะ โอ้ แย่อีหลีครับแต่ละมื้อ ตัวอื่นก็ บ่มีมาเถียงเลยครับ มีแต่ตัวนี้ตัวเดียว มันยังนอนเสยอยู่ บ่คือหรอกครับ เอ้ามันคือนอนเสยอยู่พี่น้อง ย่างไปปะ ย่างเข้าไป มันอยู่หน้าบ่วงเลยเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้ โอ้คือคุ้นแต่นกอิหยัง ฮะ มันคือคุ้นแต่ครับ คือบ่หนี ย่างไปบ่ ย่างไปบ่ย่างไปบ่ บ่ยอมไปครับ โอ้ บ่ได้เลยครับผม ฉลาดคักนกก็ได้โอ้ ยอมครับ มันสิย่างเข้าไปไหม <laughs> เอ้าย่างมองพี่น้อง บ่เป็นตาถาเอาดอกนกจังสิ บ่สูครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าล่ะครับ ทั้งที่พี่น้องเห็นล่ะ โอ้ บ่วงบ่ทับการทำงานเลยครับ อีอย่างนกมันก็บ่ยางครับ มันบินหนีลงพุ่นล่ะครับ คือขามไปพุ่นบ่ ข้างถนนเลยครับ บ่าวอีสานขี่รถมาเห็นมันขันอยู่ต้นแห่งนี่ครับ ขันโยนกุกหนึ่งโอ้ม้วนมวนครับขันโยนแบบจังหวะกุ๊กกู้กู้กุ๊ก ขันมวนมวนครับ มีคาล้มอีกพร้อมนกตน นกบ่หาวบ่คึกปานใดครับมันก็เลยแบบนี้แหละครับผมลงมาก็มานั่งเฝ้ากัน ถ้าเป็นชั่วโมงครับแต่ละหม่อง บ่าวอีสานก็เมื่อยเลยครับมื้อนี้ คันเอาเจ้ารวยมานกสู้ๆก็ บ่มีตัวลงครับ คันเอานกลำโพงก็ บ่จวดบ่จาดจังซี่แหละครับผม ก็ลงอยู่ครับ ก็บ่ถือว่าต่อยากอีหยังแต่ว่าก็ มันบ่มีความหมานนะครับผม <laughs> ตรงๆเลยครับ เนี่ย มันยืนอยู่นี่เลยเด้ครับบางหัน ก็บ่วงก็ห้อยหลุดอยู่ครับ แต่บ่ติดนะครับผม ลงติดกับโจมเลยไหมมาข้าวหนึ่ง นั่งเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวอีสานก็ยอมครับผมช่วงนี้ ความหมานบ่หลายครับช่วงนี้ เอ้าก็บ่ว่ากันดอกเนาะพี่น้องเนาะ มีแหวมีหยังครับบ่าวอีสานบ่มีนกต่อเก่งๆครับผม คันพี่น้องท่านใดมีหลายๆก็ อยากแบ่งให้บ่าวอีสานพอได้มาถ่ายลง YouTube ก็ ทักหาบ่าวอีสานได้เด้อครับผมบ่าวอีสานเริ่ม หนหวยแล้วครับ แต่บ่าวอีสานงบบ่หลายดอกจังใดพี่น้องก็ มีแบ่งๆกันเล่นก็ทักหาบ่าวอีสานได้เด้อครับผมหาเที่ยบ่าวอีสาน มีงบพอก็สิซื้ออยู่ครับผมพอได้มาต่อให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พอได้แบ่งกันครับผมพอได้ฮู้จักกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาต่างโฆษณาให้กันนำก็ได้พี่น้องครับผมบ่าวอีสานก็งบบ่หลายครับ ก็จังใดก็คันมีก็ โทรหาบ่าวอีสานเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าไลน์มาหาบ่าวอีสานเนี่ยนะครับผมบ่าวอีสานอยากลองอยู่ครับผมอยากซื้ออยู่ครับนกดินนี่ แต่บ่าวอีสานงบบ่หลายดอกครับผมเว้าไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หรือสิให้บ่าวอีสานเอาบ่วงเอาหยังแหลกน้ำก็ได้ครับผมเติมบ่วงเติมหยังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ คันพี่น้องท่านใดมีได้หลายครับพอได้แบ่งกัน เอ้าบ่าวอีสานก็ เสียไว้ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ บ่หมานครับนกมันบ่จวดบ่หยังเนาะแนวลำโพงเนาะพี่น้องเอ้ย บ่สู้กันมวนๆคือจังของแท้เพิ่นครับ เอ้าคลิปนี้บ่าวอีสานก็ขอตัวลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับก็บ่ว่ากันเนาะ แหวก็ได้ มีแหวมีใดเป็นธรรมดาครับ ก็สุดท้ายนี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปนี้เนาะ บ่าวอีสานก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แหละครับขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านเนาะขออย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับมีความสุขทุกๆท่านนะครับผม ขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับผมโรคภัยอันตรายทุกอย่างนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับไว้แต่พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ